สวัสดีครับผม พบกันอีกครั้งนะครับ กับผมบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ก็จะ อ่าเขาเรียกกำแพงฐานตาราง หรือก็พระกำแพงสาม ท่ามะปรางนะเป็นเนื้อชินนะครับ เนื้อชินสวยๆก็จะเอามาชมกันสี่ห้าองค์นะครับ สวยมากๆนะครับ นะอันนี้กุกำแพงเพชร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นเนื้อชินเนื้อ สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้าง แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะมันอายุเยอะนะครับ และเนื้อพวกนี้เนื้อชินตะกั่วนี่ก็ ถ้าอยู่นานๆก็จะกรอบพรุน จะไม่ค่อยเหลือเลยถ้าอายุไปร้อยสองร้อยปีเจ็ดร้อยปีอะไรเงี้ยมันก็โอกาสที่จะเหลือรอดมาถ้าอยู่ในที่เก็บที่ ไม่ดีหน่อยก็ก็น่าจะยากน่าจะกรอบหมดนะครับ ถ้าเก็บอยู่ในที่ที่ดีหน่อย ความชื้นน้อยหน่อย ร้อนน้อยหน่อยนี่ก็จะก็จะน่าจะโอเค นะครับเพราะเนื้อตะกั่วเนื้อชินพวกนี้อยู่นานๆไปก็ สนิมกินสนิมผุกินผุหมดนะครับ ก็เหนือซ้ำสี่ห้าองค์ นะครับ องค์ละหนึ่งพันบาทนะครับ สนใจก็ทักมาเหมือนเดิม ทักมาแล้วก็ add ไลน์มานะครับยื่นจำนวนความประสงค์มาเจ้ากี่องค์ก็ว่าไป นะครับ วันนี้มีให้ดูห้าองค์ ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ